นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe theicon ตอนนี้แม่งก็ติดคุกติดตารางกันหมดนะผมบอกเลยนะคดี theicon นะ ผู้ต้องหาสิบแปดคนเนี่ยมึงอย่าคิดสู้เลย แหล่งข่าวที่กูได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแม่งยาก นะมึงมึงสู้คดีไปเนี่ยห้าปีเจ็ดปีเนี่ยบริษัทมึงเจ๊งมันมันยาก ผิดถูกกูไม่รู้อะรอศาลตัดสินอะแต่กูบอกเลยว่าลำบาก นะครับ พยานหลักฐานก็เยอะผู้เสียหายก็เยอะสู้คดีในศาลตีไปห้าปีเจ็ดปีบริษัทแม่งเจ๊งหมดแล้วจบ นะจะเอาเทวดามาว่าความจะอะไรต่างยาก เจ๊ง ผมเคยเป็นทนายคดีของอ่าอ่าพวกแชร์ลูกโซ่เมื่อสามสิบปีนะคดีใหญ่โตไม่อยากเอ่ยชื่อ นะพอโดนจับชื่อเสียงแม่งก็เสียหายแล้วคนแม่งด่าทั้งบ้านทั้งเมืองถามมาตอนนี้แม่คงแม่ขายมาหาผมทุกวันใครก็จะไปซื้อสินค้ามึง ใครจะไปทำธุรกิจกับมึงโอ้ยเจ้าของบริษัทแม่งอยู่ในคุกเลย ทนายแม่งเดินสายชี้แจงบ้างอะไรอะไรต่างมันมันเจ๊งแล้วจบแล้ว ไม่มีอะไร นะเริ่มต้นแม่งก็โดนฉ้อโกงประชาชนไปแล้วอ้าวเดี๋ยวแม่งโดนแชร์ลูกโซ่ อ่ะสักพักนึงอ่ะตำรวจดำเนินคดีอ่ะตอนนี้แม่งก็แตกหน่อไปแล้วอ่ะไปอ่าปปงปปงแม่งก็ยึดทรัพย์ มาตรการทางแพ่ง อ่ะ ดี เอส ไอ ก็วันนี้ก็ประกาศแล้วรับเป็นคดีพิเศษตายหาบอกเลย เอาทนายมาร้อยคนมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกถึงแม้จะจ้างพวกด็อกเตอร์พวกอะไรมานั่งออกทีวี จับ theicon ตามกระแส ไม่ได้ตามพยานหลักฐานไม่ได้หรอก ผมบอกนะคดีนี้นะผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แม่งอ่ะห้าปีมึงพิจารณาคดีไม่เสร็จแล้วก็พวกผู้ต้องหาอยู่ในคุกยาวห้าปีตายหาแล้ว จบธุรกิจต่างๆเจ๊งหมด นะทนายก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกอย่างมากก็ไปแจ้งความกลับคนนั้นคนนี้อะไรต่างมันทำได้แค่นี้ เบี่ยงเบนสร้างกระแสไป นะครับก็จับอะไรเนี่ยนางสาวกอไก่ ตบทรัพย์ไก่เกลี่ยทรัพย์อะไรก็ว่าไปเมื่อกี้ดูนะนางสาวกอไก่ก็ร้องไห้ร้องห่ม ว่าเนี่ยทำไมต้องเป็นกูคลิปเสียงมึงอัดทำไมอัดเสียงกูทำไมกูสาช่วยมึงเคลียร์จนจบแล้วนะ เงินทองก็เป็นค่าจ้งค่าจ้างเลย นางสาวกอไก่ร้องไห้ครับ เพราะอะไรเริ่มต้นจิตอาสาเป็นคนดีปราบโกง ปราบแชร์ลูกโซ่อ้าวชิบหายตอนสุดท้าย ดันไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทแชร์ลูกโซ่ ฉ้อโกงประชาชน ช่วยผู้เสียหายด้วยเรียกเงินเรียกทองเสร็จอ่ะกูได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเป็นที่ปรึกษาพวกแชร์ลูกโซ่ด้วยเก็บเงินค่าไถ่เอกสารหกเจ็ดจานสุดท้ายแม่งก็จบ เพราะอะไร เราแม่งไม่ใช่ทองจริงมันทองปลอม พอเริ่มต้นทำตัวเป็นนางฟ้าเป็นอะไรต่างๆพระเอกช่วยเหลือประชาชนเอาชิบหายสุดท้ายเก็บตังค์แม่งก็จบชีวิตแม่งไม่มีหาแล้วมันไม่ชัดเจน เราอยากช่วยก็ช่วยบอกไปเลยเราอยากจะเอ่อว่าเอ่อให้ใครมาจ้างเราก็พูดให้ชัด แยกให้ชัดพอแม่งสับสนเอ้านี่มาช่วยเหลือกูอ่ะสุดท้ายไปเรียกเงินจาก อ่าบอสพออ่าได้ค่าเสียหายสิบล้านยี่สิบล้านอ้าวขอยี่สิบ สักพักไปช่วยอ่าบอสพออีกอ้าวสรุปแล้วมึง อยู่ฝ่ายไหนเนี่ยสังคมแม่งก็สับสน บอสพอแม่งก็เคี่ยวอ้าวตายหามารีดตังกู นะส่วนบอสพอจะสีเทาหรือสีขาวก็ก็แม่งก็รู้เนี่ยถ้าแม่งสีขาวต้องจ่ายตังค์ไหมล่ะสีเทาต้องจ่ายไหมกูไม่รู้กูก็ไม่รู้หรอก นะ เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีหาเลยชีวิตแม่งไม่มีหาเลยซับซ้อนสุดท้ายก็คือมึงจะเป็นพระเอกก็เป็นพระเอกไปเลยแต่อย่ามาเป็นผู้ร้ายตอนจบ นะมึงจะช่วยผู้เสียหายก็ช่วยไปแต่ไม่ใช่ช่วยผู้เสียหายเสร็จเรียกตังค์ มาได้แล้วเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่ช่วยแล้วเรียกรับจ้าง รับจ้างทวงหนี้อย่างพี่เดย์พี่เดย์รับจ้างทวงหนี้ใครมาปุ๊บเก็บเปอร์เซ็นต์อ่ะแม่งชัดแต่ถ้าช่วยก็ช่วย แม่งไม่ชัดไง ชัดเลยจบ แต่คราวนี้พอไม่ชัดก็โอ้ยเป็นจิตอาสาอาทำมารับไปยี่สิบ สักพักหนึ่งไปไง theicon อ่ามีปัญหาคนโจมตีเก็บค่าถ่ายเอกสารที่หกแสนมันเป็นธุรกิจมันกลายเป็นสลับซับซ้อนไป คนก็เลยไม่รู้ว่าเอาเอ่อรับสองทางสามทางหรือเปล่าเรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่เนี้ย ไอ้นางสาวกอไก่เนี่ย ไม่มีอะไรหรอก นะเรื่องราวมีแค่นี้ นะครับอืม เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเอาให้ชัด มึงจะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือมึงจะอะไรต่าง นะเออ นะครับอาจจะเมานิดหน่อยนะอืม นะครับนะเมาก็บอกว่าเมาไม่ต้องไปบอกอะไรนั่นนะเราคนขี้เมา นะครับพรุ่งนี้ก็ตอนบ่ายเดินทางไป นะครับเดินทางไป บ่ายๆเย็นๆเนี่ยเดินทางไปจีนพรุ่งนี้นะ ก็ไปอยู่เมืองจีนหลายวันนะกลับอีกทีก็วันที่สามสิบวันที่หนึ่งนะ ก็ไปกับนักธุรกิจเพื่อนกันก็หลายคนอยู่ไปเที่ยวเมืองจีนไปซีอานไป หลายๆประเทศนะ คุยเรื่องทนายตั้มกับสนธิอ๋อได้ได้เดี๋ยวคุยแน่ไม่ต้องห่วง นะครับสนธิก็ถือว่าเป็น นะผู้เฒ่าแห่งวงการสื่อนะส่วนทนายตั้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นทนายเซเลบ ถ้าพูดถึงโซเชียลเนี่ยก็ถือว่าดังที่สุดแล้ว ไม่มีใครดังเท่าทนายตั้มแล้ว รองลงมาก็พี่เดนี่แหละ ทนายแก่ๆเท่าๆนะครับนะนะยอดติดตามทาง Facebook ทนายตั้มในสองล้านกว่าพี่เดก็ล้านกว่า นะทาง Facebook สู้ไม่ได้แต่ว่าถ้ารวมทั้งหมดแล้วสู้ได้พี่เดก็เกือบสามล้านอยู่นะ นะพี่เดก็พอใช้ได้อยู่นะ เออพอใช้ได้พี่เดนะก็เป็นคนตรงไปตรงมา อาจจะไม่รวยเท่าพี่ตั้มอ่ะนะแต่พี่เดก็มี มีไวน์กินไวน์แดกทุกวันอ่ะไม่ต้องไปรีดไถใครหรอกนะ เอฟ ซี นี่แหละ เอามาให้ทุกวันก็เมาแม่งทุกวันนะครับพี่เดก็แนวๆนั้นน่ะก็ อาจจะไม่มีนาฬิกาปาเต้ฟิลิป นะเอ่อหรือว่าริชาร์ดมิลอะไรไม่มีก็ก็พอมีโรเล็กบ้างเก่าๆนะซื้อมาก็หลายสิบปีแล้วมีฝังพงฝังเพชรบ้าง นะครับ อย่าถามเรื่องฝังมุกนะไอ้ห่าตอนเมาเนี่ยแม่งเดี๋ยวสะดุ้ง นะครับ มุกก็ต้องฝังบ้างบางทีมันของมันไม่ขึ้นก็ต้องฝังนะฮะ นะฝังลูกนิมิตบ้างอะไรบ้างธรรมดาพี่เดย์แม่งคนแก่นะครับสนุกสนานเฮฮา นะครับนะอาจจะไม่ได้รวยสู้กับคนอื่นเขาได้อะ แต่ก็มีข้าวกินมีไวน์กินทุกวันอะอยากกินอะไรก็กินได้หมดอะเอางี้กัน นะ เอ่อถ้าไม่มีกินจริงๆก็ไปไถเพื่อนฝูงอะไรก็ได้ยังพอได้อยู่นะครับเนี่ยก็พอมีพรรคมีพวกที่เขาจะเลี้ยงไวน์เลี้ยงสเต็ก นะหรือถ้าไม่มีที่กินก็ไปร้านถนัดแดกตามใจปรารถนา นะมันก็ให้พี่เดกินฟรีอยู่แล้วนะวันก่อนก็ไปกินอะไรโทมาฮอกนะ หลายพันน่ะพี่เดก็ไม่ต้องจ่ายนะไปกินฟรีได้ก็พรรคพวกเพื่อนฝูงกันนะครับ นะสบายๆพี่เดก็ไม่ได้จะเกิดมาแม่งต้องรวย นะอืมชีวิตต้องหรูหราอะไรไม่ต้องอ่ะ นะมีข้าวกินแล้วก็มีเงินซื้ออาหารหมาให้ไอ้เฮงไอ้ไรโชคไอ้ดีพอนะชีวิตกูพอไม่ต้องเป็นสสเป็นนายก เป็นนายกแม่งก็ลำบากไปดูใน TikTok ครับแม่งนะ สงสารนายกอิงนะ นะครับยืนแถลงข่าวอยู่คนเดียว นะมองไปทางซ้าย มามามาหน่อยยืนคนเดียวก็ติดอ่างเลย นะนายกอิงอ่ะแกก็อยู่ดีๆอายุสามสิบกว่าเอ้าตายหาพ่อให้เป็นมานายอยู่ดีๆพ่อให้เป็นนายกซะ ปกติเลี้ยงลูกอยู่ดีๆเล่น อ่าทำอะไรกุ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไป คนเราชีวิตแม่งไม่แน่นอนเป็นลูกทักษิณ นะครับวันดีคืนดีพ่อบอกว่า นะ พ่อก็ไม่รู้จะเอาใครเป็นนายกแล้ว นะให้เศรษฐาเป็นก็ชิบหายโดนสอยร่วงไปแล้ว โดนลูกน้องตะป้อมสอยร่วงไปแล้ว เอาใครล่ะ อดีตอัยการสูงสุดแม่งกับโลกเลิกเยอะเป็นไม่กี่วันก็ตายห่านะนะ นะครับ สุดท้ายก็อิงก็ไปเป็นนายกให้พ่อแต่ตายห่า เหนื่อยเลยอิงก็ตกปกติก็ลูกเศรษฐีนะ แม่งต้องมาเป็นนายกบางทีก็เห็นใจนะ เนี่ยแถลงข่าวก็ต้องพยายามนะจดจำอะไรไม่ได้ อ่านสคริปต์แม่งก็โดนด่าว่าไม่มีความรู้โง่ นะแต่ความจริงโง่หรือฉลาดก็พี่น้องประชาชนตัดสินเอา นะแซวนายกหน่อยเขาไม่ฟ้องผมหรอกผมรู้ นะเพราะผมพูดเรื่องจริงถ้าอะไรไม่จริงนายกฟ้องผมเลยนะ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังพูดตอนเมานายกถ้าเกิดเป็นคนเก่งจำอะไรได้นายกแม่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเลยอยู่ดีพ่อมาให้เป็น อ้าวตกใจกูเป็นนายก ใส่ชุดขาวมาก็ mini heart ก็โดนด่าแล้วเริ่มต้น จะพูดอะไรก็นั่งอ่านสคริปต์อะไรต่าง อันนี้คือเรื่องจริงหมดเลย มันก็กลายเป็นคุณหนูซึ่งไม่มีความรู้ความสามารถอะไรต่างๆนะนะครับอันนี้ก็นายกอิงแม่งก็สวยโชคดีแม่งมีอะไรนะ แม่ตั๊กป๋าเบียร์ คดีทอง แล้วเสร็จแล้วก็มาเจอ theicon อีก นะมาเจอคดีเมียบิ๊กโจ๊กมาเจอคดี ทนายตั้ม สบายเลยคนก็เลยไปด่าทางอื่นแทนแทนที่มาด่านายกอิงด่าทักษิณ ผมก็เลยเว้นวรรคไปเลยปกติผมก็ต้องมานั่งด่านายกมากวิพากษ์วิจารณ์ลืมไปเลยกลายเป็นเน็ตไอดอลตอนนี้ก็มาคดีทนายตั้มมาคดีป๋าเบียร์อะไรต่างแม่งไปกันใหญ่เลยคดีพวกนี้แม่งยิ่งเยอะ นายกก็ถูกด่าด่าน้อยไปกลบการเมืองไปหมดเลยทั้งๆที่ปัญหาประเทศชาติเราแม่งแย่อัตราการเจริญเติบโตเมื่อเช้าคุยกับพวกผู้บริหารแบงก์ไฟแนนซ์ เอฟ ซี นักธุรกิจบอกพี่เดชครับตอนนี้ประเทศเรานี่แม่งชิบหายแล้ว ประเทศเราไม่มีหาอะไรน่าสนใจไม่น่าลงทุนทุกอย่างทุกอย่างแย่หมด เริ่มตั้งแต่การทุจริตคอร์รัปชัน นักการเมืองทุจริตข้าราชการทุจริต นักธุรกิจก็ขี้โกง นักท่องเที่ยวแม่งก็ลดน้อยลงประเทศเราไม่มีอะไรที่น่าสนใจอันนี้กูกูพูดเรื่องจริงใครจะบอกว่ากูด่าประเทศก็ได้แม่งคือแย่หมดเขาเล่าให้ฟังตกต่ำอัตราการเจริญเติบโตอะไรชิบหายแย่หมด คนที่รวยคือใครรัฐบาลรัฐมนตรีเจ้าสัวแม่งรวยชาวบ้านลำบากตายหาอย่างเดียว ตายหาอย่างเดียวทุกคนลำบากหมด จะกินจะแดกอะไรลำบากอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะนี่นี่นี่คุยกับนักธุรกิจนะ